ถือว่าเป็นหนึ่งในเทศกาลขอบตาดำเลยก็ว่าได้นะครับช่วงนี้สำหรับเทศกาลฟุตบอลโลกที่จะมีเพียง 4 ปีครั้งหนึ่งเท่านั้น และก็ยังถือว่าเป็นมหกรรมกีฬาที่หลายๆ คนนั้นตั้งตารอ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอล หรือแม้แต่นักกีฬาฟุตบอลเองก็ตาม ก็หวังว่าทีมชาติของตัวเองนั้นจะได้มีชื่อเข้าร่วม และก็ได้ติดทีมชาติของตัวเองนั้นไปเล่นฟุตบอลสักครั้งในชีวิตล่ะครับ ส่วนคนไทยอย่างเราเองนั้นทุกๆ ครั้งที่มีบอลโลกเนี่ยก็แทบจะไม่ได้เชียร์ทีมของตัวเองกันเลยนะครับ เพราะว่าในโซนเอเชียเองก็มีทีมที่แข็งแกร่งอยู่มากมาย ซึ่งที่ผ่านมาทีมชาติไทยเองก็ยังไม่สามารถทำผลงานจนผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกได้สักครั้งนะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็ได้แต่เชียร์ทีมชาติอื่นกันอยู่ตลอด แล้วก็ได้วาดฝันกันว่าเมื่อไหร่นะ ทีมฟุตบอลชาติไทยของเราเนี่ยจะได้ไปแข่งขันบนเวทีโลกกับเขาสักครั้ง แต่เมื่อไม่นานนี้ผมก็ได้พบกับข้อมูลบางอย่างว่า ประเทศไทยของเรานั้นเคยได้ไปแข่งฟุตบอลโลกมาแล้วล่ะครับ แต่เราเนี่ยตัดสินใจไม่ไป มันเกิดอะไรขึ้น แล้วเป็นเพราะอะไรกัน วันนี้เพลินดีมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ 0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ก่อนที่เราจะไปไขข้อสงสัยกับเรื่องบอลไทยไปบอลโลก เรามาทำความรู้จักกับมหกรรมกีฬาระดับโลกนี้กันก่อนนะครับ โดยก่อนหน้าที่ฟุตบอลโลกนั้นจะได้จัดขึ้น การแข่งขันฟุตบอลระดับนี้เนี่ยจะได้พบเพียงแค่ในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนเท่านั้นครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นทีมในระดับสมัครเล่นอยู่นะครับ จนกระทั่งในปี 1928 สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าองค์กรที่มีหน้าที่ควบคุมกีฬาฟุตบอลในระดับนานาชาติ ภายใต้การนำของซูริเม่ประธานของฟีฟ่าณสมัยนั้น ได้เริ่มการผลักดันการจัดการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติ นอกเหนือจากโอลิมปิก และในวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 1928 ฟีฟ่านั้นเนี่ยก็ได้ตัดสินใจจัดการแข่งขันด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกกับประเทศอุรุกวัย ซึ่งที่เลือกอุรุกวัยนั้นเนี่ยก็เพราะว่าอุรุกวัยเป็นแชมป์ฟุตบอลโอลิมปิก 2 สมัย และยังเป็นการเฉลิมฉลอง1ศตวรรษแห่งอิสรภาพของประเทศอุรุกวัยอีกด้วยล่ะครับ โดยวิธีการคัดเลือกทีมที่จะเข้ามาแข่งขันในฟุตบอลโลกในครั้งแรกนั้นเนี่ยด้วยเวลาที่จำกัด หากจะให้มาคัดเลือกทีมที่เข้าแข่งขัน ก็คงจะเสียเวลานานไปหน่อยล่ะครับ ทางฟีฟ่าก็เลยใช้วิธีการเชิญประเทศสมาชิกเนี่ยให้เข้ามาร่วมการแข่งขันก่อน เพื่อเป็นการทดลอง และรวบรัดตัดตอนไม่ให้การแข่งขันนั้นยืดเยื้อจนเกินไป และตรงจุดนี้นี่เองล่ะครับ ที่ประเทศไทยของเราเข้าไปมีบทบาทในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก โดยประเทศไทยณตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีสมาคมฟุตบอลแห่งชาติสยามในพระบรมราชูปถัมภ์และก็ยังเป็นสมาชิกลำดับที่ 35 ของฟีฟ่า รวมถึงเป็นชาติแรกในทวีปเอเชีย ที่ได้เข้าร่วมกับฟีฟ่าอีกด้วยล่ะครับ และแน่นอนว่าเมื่อมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรกเนี่ย ทีมชาติไทยก็ได้รับเชิญไปแข่งขันที่ประเทศอุรุกวัย แต่ทำไมเมื่อเราย้อนไปดูรายชื่อทีมชาติที่เข้าร่วมการแข่งขัน มันก็มีเพียงแค่ 13 ทีมเท่านั้น แถมยังไม่เห็นมีชื่อของทีมชาติไทยอยู่ด้วยซะอย่างนั้น ซึ่งคำตอบก็คือปัญหาเรื่องของการเดินทางนั่นเองครับ โดยประเทศอุรุกวัยนั้นตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ และการที่จะเดินทางข้ามทวีปไปณสมัยนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้สะดวกเหมือนทุกวันนี้นะครับ เพราะหากจะไปก็ต้องเดินทางด้วยเรือเท่านั้น ซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางนานมากๆแหละครับ ขนาดประเทศในยุโรปเองก็ยังใช้เวลากัน 3 สัปดาห์ กว่าจะเดินทางถึงประเทศอุรุกวัย และแน่นอนว่าชาติในเอเชียอย่างไทยเราเนี่ยก็คงจะใช้เวลาเป็นเดือนแน่ๆล่ะครับ ก็เลยทำให้เราต้องปฏิเสธการเข้าร่วมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเอง และอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ทีมชาติไทยนั้นปฏิเสธการเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรกก็คือ เรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นเอง เพราะณตอนนั้นเนี่ยฟีฟ่ายังไม่มีสปอนเซอร์ในการจัดการแข่งขัน ก็เลยทำให้ไม่มีเงินทุนสำหรับสนับสนุนให้ทีมชาติต่างๆ ที่ต้องเดินทางมาแข่งขัน หรือถ้าเรียกกันง่าย ๆ ก็คืองานแต่งหรือว่างานการกุศลนั่นเองครับ และหลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรกผ่านพ้นไป พร้อมกับกระแสตอบรับที่ดีเป็นอย่างมาก ทางฟีฟ่าเองก็เลยเปลี่ยนระบบการแข่งขันเป็นระบบคัดเลือกทีมในแต่ละภูมิภาคแทน เนื่องจากมีเวลาเตรียมการมากขึ้น ก็เลยทำให้ในปีพุทธศักราช 2517 ทีมชาติไทยได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทะลุเข้าไปถึงรอบสุดท้ายได้ โดยผลงานที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาก็คือ ฟุตบอลโลกในปี 2002 ที่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบคัดเลือกรอบ 2 ได้เป็นครั้งแรก ก่อนที่จะจบลงเพียงรอบนี้ และอีกปีก็คือฟุตบอลโลกปี 2018 ที่ได้ผ่านเข้ารอบไปเล่นถึงรอบ 3 นับว่าเป็นเส้นทางที่มาได้ไกลที่สุด ก่อนที่จะจบเพียงรอบ 3 นี้เท่านั้นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานฟุตบอลไทยที่เกือบจะได้ไปบอลโลก ซึ่งจริงๆ หากจะบอกว่าทีมชาติไทยนั้นเคยหรือไม่เคยไปฟุตบอลโลก ก็ต้องดูที่บริบทด้วยนะครับ ว่าหมายถึงทีมฟุตบอลทีมไหนกันบ้าง เพราะนอกจากทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้ว ทีมชาติไทยชุด U17 และทีมฟุตบอลหญิงไทย ก็เคยได้เข้าไปแข่งขันฟุตบอลโลกในรายการของตนเองมาแล้ว และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสักวันหนึ่งธงชาติไทยของเรานั้นจะได้ไปโบกสะบัดในเวทีการแข่งขันระดับโลกรอบสุดท้ายได้ และสุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆ ทีม ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์และทีมชาติไทยของเราเองด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ฟุตบอลโลกปีนี้คิดว่าใครจะได้แชมป์สามารถพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ